ไปที่ปุ่มบวกตรงนี้ได้เลย จากนั้นกดที่อัปโหลดรูปภาพค่ะ แล้วก็ติ๊กเลือกที่เลือกหลายรายการ แล้วเราก็เลือกที่คลิปที่เราถ่ายเอาไว้เป็นวรรคๆได้เลย จากนั้นนะคะมันจะมีเสียงเพลงที่ขึ้นมาให้อัตโนมัติ
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้าย
ให้เรากดปิดที่กากบาท เท่านี้ก็จะได้ยินเสียงของเราเหมือนในคลิปแล้ว จากนั้นก็เช็คให้เรียบร้อยนะคะว่าคลิปถูกต้องไหม เสียงถูกหรือเปล่า เรียงคลิปใช่หรือยัง
แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ทำได้แล้วค่ะ
จะโดนคุมกำเนิดไหมเนาะวันนี้
ซึ่งอันนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่า Task Marketing ค่ะ เราก็มีหน้าที่แค่โพสต์ตาม task เท่านั้นเลยค่ะแค่นี้ก็มีโอกาสรับเงินแล้ว
เกิดก็ไม่มาเกิดกับกู
โพสต์ละ 200 บาท หรือต่อวันนะคะสูงสุดถึง
ตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะใส่ตัวอักษรเพิ่มหรือเพิ่มข้อความอะไรก็สามารถกดได้เลยตรงตัวอักษร AA ด้านแถบขวามือนี่เลยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วก็กดถัดไปได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้เรากดไปที่เลือกรูปหน้าปกค่ะ แล้วก็กดเลือกสักตัวหนึ่งนะว่าชอบแบบไหนอันไหนก็คลิกได้เลย เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ก็ให้ใส่ข้อความปังๆแบบที่เราได้เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ เลือกมา1อันค่ะ แล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลย นี่ได้ข้อความแล้วเราก็เลือกเลยว่าอยากจะให้มันอยู่ตรงไหน พอเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกลับมาใส่แคปชั่นค่ะ แคปชั่นก็เหมือนที่เราเตรียมไว้ให้เลยนะคะ เลือก1แคปชั่นค่ะ จากนั้นก็ต้องอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้ครบทั้ง3อันด้วย Selection to you Selection แล้วก็ทัดพาปังค่ะ ใส่ครบหมดแล้วก็ตรวจความเรียบร้อยอีกหนึ่งทีนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยคือตรงนี้ค่ะ ว่าใครจะเห็นโพสต์ของเราได้บ้าง ให้เลือกไปที่ทุกคน เมื่อพร้อมแล้วก็สามารถกดโพสต์ได้เลยจ้า